รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเห็นอะไร คุณอาจจะเห็นน้ำผลไม้ปั่น หรือบางทีคุณอาจจะเห็นจักรยานอยู่ข้างหลัง แต่ทั้งสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกันยังไง คุณคงรู้ใช่ไหมครับว่าคนใช้จักรยานทั่วโลกกันมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ในยุโรปทุกวันนี้เนี่ยยอดขายจักรยานในแทบทุกประเทศสูงกว่ายอดขายรถยนต์ ในอเมริกาก๊วนจักรยานกำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในการสร้างเครือข่ายธุรกิจแบบเดียวกันกับที่ก๊วนกอล์ฟเคยเป็น แล้วในไทยล่ะครับ การใช้จักรยานที่เพิ่มจำนวนสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนั้น มันเกิดขึ้นจากอะไร
คุณจังคุณเอเห็น
ค่ะ
เทรนด์สุขภาพอะไรในคนเมืองครับถึงมาทำร้านน้ำปั่น
ค่ะ
เห็นจากคนที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะ ว่าเขาแบบไม่สบายเขาป่วยกัน แล้วเราก็เริ่มเห็นตัวอย่างว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดมันถึงคนรุ่นเรามันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะแล้วมันก็เริ่มมีบางคนที่มันเริ่มป่วยขึ้นมาให้เห็น
อืม
ก็เริ่มตระหนักขึ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องดูแลสุขภาพนะ ต้องดูแลตัวเองนะ ต้องกินอาหารที่ถูกต้อง
ใช่ เพราะว่าจริงๆไลฟ์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรที่ผิดมาตลอดไม่ว่าการแบบว่าตื่นสายนอนดึกใช่ไหมคะไม่กินอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบไม่ออกกำลังกายกินแต่แบบอาหารที่มันไม่ไม่ได้มีคุณค่าหรือไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยเพื่อนๆเราพี่ๆเราก็เฮ้ยทำไมเป็นนู่นเป็นนี่กันเยอะแยะตรงเนี้ยคนก็เลยเริ่มตระหนักเริ่มไปศึกษารู้ว่าแบบเราต้องทำอะไรเราต้องกินอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือพอเห็นว่าคนรอบๆตัวป่วยก็เลยหันมาสนใจเรื่องนี้
จริงๆตัวเราป่วยก่อนคนแรกเลย
อ๋อยังไงครับ
<laughs> ก็เป็นโรคติดต่อกันนะคะแปดปี
อืม
เป็นนี่เป็นโน่นเป็นเป็นนี้หายเป็นนู้นมาอะไรเงี้ย
หลายๆโรคติดต่อกันไม่ใช่โรค
มันเป็นโรคที่แบบหาสาเหตุจริงๆไม่ได้ จนกระทั่งไปค้นพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอาหารนั่นแหละคือยา
อืม
และชีวิตที่เราใช้นั่นแหละผิด
แล้วเป็นไงมาไงถึงมาแบบมีไอเดียเฮ้ยมันต้องร้านน้ำปั่น
ไปเจอหมอทางเลือกค่ะ เขาให้ทานอาหารเพื่อเป็นการรักษาโรคเขาให้เป็นเมนูอาหารนะคะหกสัปดาห์ให้ทานให้หมด ถ้าคุณทานได้คุณหายถ้าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมคุณตื่นเช้ามาตากแดดได้คุณหาย
อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณไม่หาย พอครบหกสัปดาห์ปุ๊บก็ ถามหมอเลยว่าให้เราควรจะ ทานอะไรต่อไป หมอบอกว่าก็ผักผลไม้ห้าสีด้วยการที่เป็นนักออกแบบ
อืม
ก็เลยเริ่มคิดกระบวนการว่าเอ๊ะทำยังไงให้ให้ทานให้ครบอะในทุกๆวัน
ศึกษา
อืม
ก็เลยเกิดมาเป็นน้ำปั่น
เขาทำปัดปัดแล้วเขาก็เริ่มเอาให้เพื่อนกินเจอใครก็กินกินเอาให้เรากินแล้วก็เอ้ยชอบเพราะเราก็เริ่มแบบว่าศึกษาอยากจะกินอะไรที่มันแบบว่าเป็นคลีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาไปให้เพื่อนกินเพื่อนก็บอกเฮ้ยทำเลยถ้าทำแล้วแบบว่าเดี๋ยวจะสั่งอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดกันประมาณแบบเออยี่สิบสามสิบคนก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะแบบ
อ่า
อืม
ว่า
เพื่อนๆญาติๆพอแล้ว
เออเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย
อืมคือพอให้คนชิมเฮ้ยเริ่มเริ่มชอบ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็เฮ้ยงั้นปั่นให้พวกเขากินดีกว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับก็เลยเริ่ม
ก็เลย ใช่ก็เลยเริ่มค่ะ
เริ่มปลูกปั่นขึ้นมา
อ
ใช่ค่ะค่ะ
ืม
ทุกวันนี้ผู้คนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น เพราะตระหนักว่าปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่เกิดจากวิถีชีวิต นอกจากอาหารการกินแล้ว อีกวิธีหนึ่งที่เปลี่ยนวิถีชีวิตคนได้ ก็คือการเดินทาง
ทีเนี้ยปั่นน้ำผลไม้อยู่ดีๆทำไมมันต้องเป็นน้ำปั่นที่ปั่นจักรยานไปส่งด้วยครับ
อันแรกเลยคือเราเป็นเจ้าของร้านจักรยาน แล้วก็เลยคิดว่าถ้าปั่นไปส่งมันน่าจะแบบครบวงจรที่สุดแล้วก็คือเป็นธุรกิจสีเขียว แล้วก็การไปส่งก็เป็นพลังงานมนุษย์เราก็คิดว่าคนที่รักสุขภาพที่ปั่นจักรยานช่วงเช้าเนี่ยมีพอสมควรเลยค่ะแล้วเขาก็แบบไม่รู้จะปั่นไปไหนถ้างั้นเราชวนคนพวกนี้มาทำอะไรดีๆกันไหมคือได้ทั้งเงินได้ทั้งบุญคือคนที่อยู่ปลายทางบางคนเขาไม่สบายเขาป่วยเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็ได้ไปช่วยเขาแล้วเราเองก็ได้ออกกำลังกายด้วย
อืม
ก็คือมันก็วินวินวิน
อืม
พวกของเราเนี่ยสมมุติว่าวันนี้มีคนสั่งร้อยคนเราก็จัดสำหรับร้อยคนเท่านั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเหลือทิ้งเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแก้วที่เราใช้อ่ะคือสมมติว่าพอคนสั่งก็ต้องซื้อแก้วไปด้วยพอกินเสร็จปุ๊บคุณก็ต้องล้างแล้วเอามาให้เราเพื่อในวันต่อไปเราจะได้มาเอาให้คุณกิน
อื ม ก็เรียกว่าไม่มีขยะเลย
ไม่มีขยะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันถึงต้องคิดละเอียดขนาดนั้นครับ
เราเห็นปัญหาจากสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
อืม
บางคนเขาให้แพ็กเกจสวยๆสวยๆเงี้ยถึงเวลาสุดท้ายแล้วอ่ะไม่ว่ามันจะสวยแค่ไหนก็ตามมันจะกองอยู่เราเราเริ่มศึกษาเรื่องพวกนี้ค่ะแล้วเราทำงานแบบเป็นนักออกแบบทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องคิดกระบวนการทั้งหมดให้เสร็จเหมือนเขียนแบบร่างให้เสร็จแล้วเราค่อยเริ่มกระบวนการทำงาน
อืม อืม อืม
อืม
ถ้าตรงไหนมีจุดโหว่เราต้องเติมให้เต็มหมด
อืม
เติมเต็มหมดปุ๊บเราก็เริ่มปฏิบัติ
คือในแง่ของโลกในแง่ของสังคมอ่ะมันฟังดูดีมากเลยในแง่ของธุรกิจเนี่ยการกระทำแบบเนี้ยมันทำให้เรากำไรน้อยลงหรือเยอะขึ้นกันแน่ครับ
ค่ะ ค่ะ กำไรน้อยลง
อืม
อืม
แต่ว่าสูญเสียน้อยลงด้วย
อืม
อ่าอันที่หนึ่งคือเราไม่มีค่าแพคเกจจิ้งไม่มีค่าขวดใช้แล้วทิ้งอันที่สองก็คือผลไม้เราสั่งมาพอดีไม่มีการเหลือทิ้ง
อืม
อืม
อันที่สามก็คือชั่วโมงการทำงานเราสั้นมีชั่วโมงแค่นี้นะนัดกันมาเท่านี้นะแล้วก็ปล่อยตัวไว้แล้วนะเนี่ยค่ะมันก็เป็นการทั้งทั้ง
ปรับไปส่งแล้วนะ
save cost แล้วก็เพิ่มคุณภาพ
ที่เรามาทำเรื่องน้ำปั่นเอ่ยเรื่องจักรยานเอ่ยเนี่ยครับเห็นเทรนด์อะไรใหญ่ๆในสังคมไทยบ้างครับ
ก็คือคนสนใจสุขภาพกันเยอะขึ้น เพราะว่าจะเห็นเลยว่าแบบคลีนฟู้ดนี่ก็มีคนทำเยอะขึ้นใช่ไหมคะผักผลไม้ปั่นคนก็กินเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะดูแลออกกำลังวิ่งขี่จักรยานอย่างเงี้ยเยอะ
อืม การที่ร้านน้ำปั่นร้านหนึ่งเนี่ยใช้จักรยานปั่นไปส่งมันมีจุดเด่นหรือว่ามันมีข้อน่าสนใจยังไงสำหรับคนซื้อครับ
คือจริงๆก็เป็นจุดเด่นเลยนะ เพราะว่าแบบว่าลูกค้าหลายคนก็เลยบอกว่าโอ้เนี่ยสั่งเพราะว่าแบบว่าขี่จักรยานไปส่งนะคะอยากสนับสนุนอะไรประมาณเนี้ยชอบอืม
อืม
ฉันคิดว่ามันเป็นการรวมพลังของคนที่คิดอะไร
ก็ด้วย เหมือนเหมือนกันอือฮะ
เหมือนเหมือนกันในด้านของประโยชน์ส่วนรวมอะค่ะเพราะว่าคนที่ปั่นจักรยานเขาจะ ไม่มีมลภาวะอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอเขาก็มีสิ่งในใจที่เขาคิด แต่ว่าเขาไม่รู้จะทำมันยังไง
อืม
ครับ
เช่นจะสนับสนุนยังไง ฉันจะแยกขยะเหรอ ฉันจะนี่นู่นนั่นเหรออะไรเงี้ยการที่สนับสนุนคนที่ทำก็เป็นการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่ง
อืม คนที่มาปั่นส่งส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นใครอะครับ
มีหลายแบบมากเลยอะ
หลากหลายมาก บางคนเป็นนักดนตรีก็มีแบบร้องเพลงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็มีบางคนขายของพวกแบบจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ช่วงเช้าก็จะว่าง
โอ้
บางคนคุณเกลือเนี่ยก็จะเป็นแบบเบบี้ไมล์ที่แบบว่าเป็นละครใบ้อะไรเงี้ยก็มาหารายได้พิเศษอะไรเงี้ยแล้วมีมีคนนึงเป็นแบบจริงๆเราทำบริษัทตัวเองเลยนะคะ
อา โอ้
ออกแบบดีไซน์อะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาชอบปั่นจักรยานแต่พอทำงานเยอะๆเขาจะไม่มีเวลาปั่นเขาก็เลยเหมือนมาสมัครเพื่อจะได้เป็นการบังคับตัวเองให้ปั่นน่ะ
อื
เหมือนเวลาคุณไปเข้าซื้อฟิตเนสแล้วคุณซื้อเทรนเนอร์คุณต้องบังคับอย่างนั้นยังก็ยังมีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ม อ๋อ คือส่วนใหญ่นี่คือปั่นด้วยความสุขว่างั้นเถอะ
ใช
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเฮ้ยหากิจกรรมอะไรมาให้ตัวเองปั่นหน่อย
่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มาปั่นส่งตอนเช้า
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือต้องเป็นคนที่รักการปั่น นะครับชอบแต่เพราะถ้าเกิดว่าไม่รักการปั่นก็จะมาปั่นไม่ได้
อืม คิดว่าการหานักปั่นมาปั่นให้ร้านเนี่ยมันยากหรือง่ายขึ้นครับ
หานักปั่นนะครับง่ายแต่ว่าจะผ่านการ
อืม
test ของเราเพื่อที่จะมาปั่นได้ค่อนข้างยาก
ต้องทำอะไรบ้างครับมารับน้ำแล้วไงฮะลงจักรยานแล้วไปส่งแล้วไง
อ๋ออย่างครับมาถึงอันแรกเลยคือต้องมาเป็นรับเป็นเหมือนใบงานเล็กๆจะบอกว่าวันนี้คุณปั่นเส้น A B C D E F แล้วก็ต้องจัดถุงถุงที่เราต้องใส่น้ำให้ลูกค้าซึ่งก็คือพอจัดถุงเสร็จปุ๊บ ก็กินข้าวก่อนพอกินข้าวเสร็จแล้วก็คือเริ่มแพ็คขวดใส่ถุงนะครับใส่เจลเย็นแล้วคราวนี้ก็คือแพ็คขวดลงกระเป๋าแล้วคือค่อยออก
อา ครับ
ซึ่งออกจะไม่เกินประมาณแปดโมงครึ่ง
ครับผม
นะครับเพราะถ้าเกิดยิ่งสายครับลูกค้าก็จะได้รับน้ำช้า
อืมความฟินมันอยู่ตรงไหนครับไอ้การปั่นส่ง
มันอยู่ที่หนึ่งมันท้าทายอ่ะ เราต้องไปถึงจุดแต่ละจุดให้ทันเวลา
อืม
มันเหมือนเป็นเกมอย่างหนึ่ง
อา
แล้วก็ต้องตามแผนที่ให้ได้
ครับ
อ่า อันที่สองคือได้เพื่อน มันจะมีกลุ่มไลน์นักปั่น
อืม
นักปั่นที่จะรู้จักกันหมดเลยอ่ะ แล้วก็จะคุยแลกเปลี่ยนเรื่องอารมณ์อะไรอะไรเงี้ยไปเรื่อย
อืม อ๋อ
อันที่สามคือว่าได้เรื่องสุขภาพ
การบังคับตัวเองให้ปั่น
ใช่ใช่ใช่อาทิตย์หนึ่งปั่นสองครั้งอะไรเงี้ยโอเคนะ
อืม
เป็นการออกกำลังกาย
สามครั้ง
ครับ
นอกจากการปั่นจักรยานส่งน้ำปั่นแล้วยังมีการปั่นจักรยานส่งเอกสารหรือของชิ้นใหญ่ๆตามเมืองใหญ่ๆทั่วโลกเมืองไทยก็มีนะครับเรียกว่า Bike Center การใช้จักรยานส่งของในเมืองนั้นรวดเร็วมีประสิทธิภาพและช่วยแก้ปัญหามลพิษได้ดีมาก